เสียงเกษตรมาเลยจ้า ตอนปลูกกุหลาบแบบมืออาชีพ
ดอกเนี่ยหนาขึ้นแล้วก็สีเนี่ยเข้มขึ้น เพียวเนี่ยฉีดไปแล้วพืชเนี่ยรับไวกว่า เยอะเป็น2เท่าเลยค่ะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ดอก
ทำไมพี่ถึงเลือกปลูกกุหลาบครับ
มีเพื่อนบ้านนะเขาปลูกกันแล้วมีพ่อค้าในหมู่บ้านนะรับซื้อแนะนำว่ามันเป็นพืชที่ว่ามีอายุแบบมากคือปลูกไปแล้วประมาณ4 ปีถึง5 ปีเราไม่ต้องมาไถมาชักร่องพรวนดินบ่อยๆอะค่ะ
รู้จักเพียวได้ยังไงครับ
คือว่ามีเพื่อนบ้านเขาแนะนำค่ะเขาเคยปลูกกับใช้กับหน่อไม้ฝรั่งยังไม่มีใครเคยลองใช้กับกุหลาบ
ครับ
ตอนแรกเชื่อไหมครับ ว่าเพียวจะได้ผลจริง
ตอนแรกก็ยังไม่กล้าใช้กลัวว่าจะไปเร่งให้พืชออกดอกไวแล้วก็ดกมากแล้วต้นจะโทรมไวก็คิดอยู่ว่ากลัวจะเป็นแบบนั้นก็เลยทดลองใช้สลับแปลงกันแล้วก็ใช้แต่น้อยก็เลยว่าเอามาลองฉีดดูแล้วคือว่าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงว่า
ครับ
คือว่าแตกยอดเยอะขึ้นแล้วสียอดน่าจะแดงสด
อืม
กี่วันเห็นผลครับ
ก็น่าจะประมาณอาทิตย์นึงค่ะสีเนี่ยจะมาก่อนเลยค่ะ ฉีดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งจากดอกที่สีแบบส้มๆซีดๆจะเข้มขึ้นจะแตกใบอ่อนคือว่าสีของใบอ่อนเนี่ยจะเปลี่ยนเลยค่ะจะเป็นแบบแดงเข้มเข้มม่วงเลยค่ะเข้มมากฉีดไปประมาณสัก 3-4 ครั้งผลผลิตได้มากขึ้น แล้วก็ดอก สีเปลี่ยนจากว่าเข้มเข้มน้อยเป็นเข้มมากแล้วก็ผ่านไปประมาณสักปีหนึ่ง ต้นกุหลาบก็คือว่ายังไม่โทรมยังอยู่ดีแล้วก็งามดีคือปกติ ก็เลยใช้มาเรื่อยๆอะค่ะ
เมื่อก่อนแมลงกวนเยอะจริงหรือเปล่าครับ
ประเภทตัวบินค่ะบินมาเกาะตามดอกแล้วก็ตามยอดอ่อนจะกัดเป็นรูๆ
อืม โอ้
หลังจากที่ปลูกไป แล้วอีกกี่เดือนถึงจะเก็บครับ
เก็บได้ต้องประมาณเดือนครึ่งที่ปลูกเนี่ยค่ะเดือนครึ่งก็เริ่มเก็บแต่ว่าช่วงประมาณเดือนครึ่งนี้ดอกจะเล็กไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ประมาณ3 เดือนขึ้นไปดอกจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะก็ส่งพ่อค้าที่เขาไปร้อยมาลัยอะค่ะพ่อค้าที่เขารับซื้อแล้วแต่คือว่ามีคนมารับออเดอร์จากเขาอีกทีเขาจะไปร้อยมาลัยหรือไปทำจัด wedding หรือไปทำหอมเนี่ยคือมารับจากพ่อค้าคนกลาง
ราคาดีไหมครับ
เป็นไปตามช่วงฤดูกาลนะคะบางฤดูกาล กุหลาบออกน้อยราคาก็แพง ช่วงประมาณหน้าหนาวเดือนมกราธันวานี่จะราคาแพง แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเดือนสิงหาจะราคาแพงปีหนึ่งราคาจะแพงประมาณ3 ครั้งใส่ถุงละ100 ดอกถุงนึงก็ประมาณถ้าแพงสุดก็ประมาณ80 บาท90 บาทค่าแรงค่าคนงานค่าลงทุนต้นทุนก็อยู่ประมาณที่ประมาณ1,000 กว่าบาท วันหนึ่งได้ 2,800 2,900
ใช้เพียวตัวไหนบ้างครับ
ก็มีเพียว1เพียว2เริ่มต้นใช้ประมาณสักเกือบ3 ปีแล้วค่ะ ก็ประมาณสัก10 วันถึง15 วันค่ะ
ใช้เพียวแล้วมันดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ดอกเนี่ยหนาขึ้น แล้วก็สีเนี่ยเข้มขึ้น ก็ยืดเวลาเข้มของสีเนี่ยไปอีก 20 วันค่ะ 20 วันก็ยังสดอยู่
โอ้โฮ
แตกยอดเยอะขึ้นแล้วสียอดน่าจะแดงสดใช้เพียวแล้วงามแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะลดปุ๋ยลงบ้าง เพราะว่าเราไม่อยากให้งามเกิน
เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาหรือเปล่าครับ
ใช้แบบปกติที่ทั่วๆไปอะค่ะคือว่าก็ดีก็โอเค
ครับ
แต่ว่าการที่ว่าเพียวเนี่ยฉีดไปแล้วพืชเนี่ยรับไวกว่าแล้วอยู่ได้นานกว่า คือว่าถ้าใช้ยาตัวอื่นจะเพิ่มปริมาณยา แล้วก็ฉีดระยะเวลาเร็วเข้ามาอีก
ใช้เปลืองไหมครับ
ไม่เปลืองค่ะ ประหยัด ผสมน้ำถัง 200 ลิตรนะคะ 2 ถัง ถังหนึ่งใช้เพียว 1นี่ 1 ฝา 100 ซีซี แล้วเพียว2อ่ะ 2 ฝา 200 ซีซีค่ะ ขวดที่ 1,000 ซีซีนะคะ ใช้ได้ 5 ครั้ง ขวดที่ 500 ซีซีใช้ได้ 5 ครั้งเหมือนกัน เพราะว่าขวดเล็กใช้น้อยค่ะ
ครับ
ไอ้ขวดที่ใหญ่อ่ะ 1,000 ซีซีคือใช้ 200 ซีซี คือว่าให้ balance กันคือว่าหมดไปพร้อมกัน
ใช้เพียวไปแล้วได้ผลยังไงบ้างครับ
ถ้าต้นงาม อุดมสมบูรณ์แล้วดอกดูสิคะเนี่ยจะใหญ่กว่านี้เท่านึงเลยค่ะ ถ้าช่วงตอนกลางคืนฝนตกแล้วเช้าประมาณ 7-8 โมงมาเก็บเนี่ยวันนั้นจะบานเยอะค่ะ จากบานวันหนึ่งประมาณ 2,000-3,000 ดอก ถ้าฝนตกตอนกลางคืนแล้วเช้าเก็บจะบานประมาณ 5-6,000 จะยืดเวลาเก็บไปประมาณสัก 2 ชั่วโมงค่ะ จาก 10 โมงเสร็จก็น่าจะประมาณเกือบเที่ยงอะค่ะ เยอะเป็น 2 เท่าเลยค่ะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ดอก
แปลงข้างเคียงเป็นยังไงบ้างครับ
ของเพื่อนบ้านก็น่าจะอยู่ประมาณตอนนี้นะคะ 5-6 สตางค์ ดอกเล็กกว่าแล้วสีก็ไม่สดด้วยค่ะ คือเขาไม่ได้ใช้เพียวไงคะ คือว่าเขาอะใช้ไม่ถูก ใช้ไม่มีความรู้ คือใช้ใส่เยอะเกินไปมันก็เป็นโทษกับต้นไม้นะคะ 2 อย่างเนี้ย 800-900 เขาบอกแพง เขาบอกว่าแพง เขาไม่เข้าใจว่า 800-900 เนี่ยมันใช้ไปได้ระยะเวลานาน ไม่ได้ใช้ทีเดียวหมด
ใช้เพียวแล้ว ประหยัดต้นทุนจริงหรือเปล่าครับ
ก็ประหยัด ทางด้านนี่แหละค่ะฉีดยาเนี่ยอย่างเช่นว่าแปลงอื่นเขาจะฉีดประมาณ3วัน4วันเขาจะฉีดแล้วนะคะแต่ที่เนี้ยจะฉีด15วันถึง10วัน เพราะกุหลาบเนี่ยฉีดยาบ่อยไม่ได้ คือว่ารับยามากไปใบก็หงิกดอกก็หงิกเราก็เลือกฉีดเพียวตอนที่เขาต้องการฮอร์โมนอย่างเช่นเพียวเนี่ย ฉีดประมาณ ตี 5ถึง 7 โมงเช้าเพราะช่วงนี้จะพืชเนี่ยกุหลาบเนี่ยต้องการรับ ตัวนี้การเก็บเนี่ยเราพึ่งคนงานได้ แต่การที่ว่าปุ๋ยยาและการดูแลรักษาเนี่ยต้องทำเองแล้วก็ยาพ่นยังไงที่ว่าให้โดนทั้งใต้ใบทั้งบนใบ ต้องมีวิธี
วันนี้เก็บได้กี่ดอกครับ
ตรงนี้น่าจะประมาณ 5,000 6,000 ดอกก็ตอนนี้คือตูม20 บาทบาน15 บาทค่ะปิดตรงขั้วเพราะตรงขั้วเนี่ยเขาจะมีล็อกจะเปาะและปิดง่ายค่ะ
ใช้เพียวแล้วเห็นผลดียังไงครับ
ใบงามแตกยอดอ่อนเยอะช่อหนึ่งเนี่ย ประมาณ 10-20 ดอกสีแดงแดงเข้มมากแล้วก็กลีบดอกหนาน้ำหนักดีค่ะ
เคยคิดไหมว่าเพียวจะได้ผลดีขนาดนี้
ก็คิดว่าดีค่ะคิดว่าต้องทดลองใช่ค่ะต้องทดลอง ของเขาต้องดีจริงแหละ
ที่เห็นผลดีขนาดนี้เป็นเพราะเพรียว
มันคือเป็นส่วนประกอบอะค่ะอย่างเช่นยาถึงให้เราทำให้เราเสียยังไงคือว่าเราก็ต้องพึ่งยาด้วย คราวนี้ในคุณสมบัติของเพียวเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ว่าตรงต่อพืช
ครับ
แล้วเราเป็นผู้ทำเนี่ยคือเราเอามาใช้ผสมผสานคือว่าเข้ากันได้ใช่ค่ะคุ้มค่ะ